พอรับแล้ว เณรก็บอกเป็นภาษาเขมรนู่นนี่นั่นหลายอย่างครับแล้วก็ก่อนสิ ย่างหายไปบอกเลขกับพี่องอาจครับ ตัวเลขที่พี่องอาจแกได้ยินครับก่อนที่ว่าเณรจะเดินหายไปคือเลข401สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่องอาจครับ พี่องอาจเล่าฝันเห็นเณรเมืองเขมร แล้วเณรเมืองเขมรครับยื่นเลขให้กับพี่องอาจคือเลข401ครับ มันเป็นของงวดก่อน ผมถามว่า แล้วถูกป่ะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เราบอกว่า ถูกแค่หน่อยเดียวแล้วก็บ่ได้ตามหลายเพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่า เคยฝัน มื้อนี้ครับ ผมเลย ทักไปถามพี่องอาจ เพื่อเล่าสิฝันเกี่ยวกับตัวเลข3ตัวอีก ทุกคนครับที่เคยฝันในเลข3ตัว ผมจะตามครับ ทุกคนที่เคยฝันในเลข3ตัวงวดนั้นงวดนั้นผมจะตามต่อ เพราะว่าอย่างน้อยครับแกก็เคยฝันแม่น อาจจะฝันตรงงวดอีกก็ได้ งวดนี้ผมก็เลยตามพี่องอาจอีกรอบหนึ่งครับงวดวันที่16สิงหาคม67ลองฟังกันได้ เราฝันเห็น เณรเมืองเขมรเนี่ยมั้ครับ มันก็ออกเลข401ที่ว่า เณรเขมรเขียนให้ งวดนี้ล่าสุดพี่องอาจเพิ่นฝัน เพิ่นน่ะฝันว่าเพิ่นน่ะ ได้ไปส่งเณร เณรเต็มรถเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ารถที่ว่าคือมันไม่มีทะเบียน แต่เณรน่ะ เป็นคำเณรเป็นเณรผสม ทั้งลาวทั้งเขมรทั้งไทย ปนกัน คำว่าเนี่ยคือเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าพูดภาษาอีสานพูดภาษา ลาวบ้านเฮาบอกภาษาเขมรบ้านเฮาสินะ เณรไม่รู้ว่ามาจากไหน อยู่ๆน่ะ แบบว่าเห็นเณรน่ะอยู่ข้างทางอ่ะเต็มเลย คือในเวลาในความฝันคือเวลาประมาณสัก 7 โมงเช้า พี่องอาจเพิ่นขับรถอยู่ ฮู้บ่ขับรถหยัง รถขนดิน ที่พี่องอาจแกมีนั่นนะครับ แต่มันแปลกมากรถขนดินของพี่องอาจปกติมันจะต้องมีทะเบียน แต่ในความฝันทะเบียนบ่ฮู้ว่าถอดไปทิ้งไปไส มันก็เลยตัดเลขทะเบียนทิ้งครับ เราเห็นเณรยางอยู่เต็มเลย แกก็เลยอาสาจอดครับแล้วก็ให้เณรครับ ขึ้นรถ ซึ่งเป็นรถขนดินนั่นแหละแต่ว่า มันกับเปื้อนแน่เนาะรถมันขนดินแล้วก็มีดินแน่แหละ เณรก็เป็นเณรเด็กหน่อย ถือใจยังคักเลยเพราะว่าตัวเองได้เล่นดิน เณรก็อยู่ช่วงประมาณสัก7 ขวบ8 ขวบ10 ขวบประมาณนี้ครับเยอะมาก ผมถามว่า พี่องอาจ แล้วเณรทั้งหมดน่ะมีทั้งหมดกี่คนพี่องอาจตอบได้ว่ามันเยอะมาก บ่ต่ำกว่า 40-50 คนน่ะเยอะมากว่าซั่น หลายแฮง เพราะว่าพี่องอาจแกเป็นคนเขมรเนาะเป็นคนบอกภาษาเขมรบ้านเฮานี่ล่ะแกก็ฟังออกว่าเณรน้อยนะคือบอกภาษางงเงงงงงงสินะแล้วก็บางคนก็บอกลาวบอกอีสานสินะวนเงปนกันอยู่ คือพี่องอาจแกเห็นเณรแล้วแกก็จอดรับแล้วก็ให้เณรขึ้น แต่แกก็ไม่ได้ถามว่าเณรจะไปไหน พี่องอาจแกก็เลยขับรถครับอ้อมซ้ายอ้อมขวาขึ้นเขาขึ้นแม่น้ำพานไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าขับพาเณรไปไหน แล้วจู่ๆครับ เณรข้างหลังครับเพิ่นก็พร้อมใจกันเคาะรถ อย่างดังหนึ่งไหนเคาะรถ บักดังหนึ่งจนทำให้พี่องอาจต้องจอดรถ พอจอดรถแล้ว เณรทุกรูปทุกองค์อ่ะคือถ้าเป็นเณรใช่ไหมเป็นพระใช่ไหมจะไม่ยกมือไหว้โยมเนาะแต่เณรน้อยทุกรูปทุกองค์ครับ ยกมือไหว้พี่องอาจทุกคนเลย ประมาณว่า ขอบคุณครับประมาณนั้นนะ แล้ว เณรครับ ก็เข้าไปในวัด ซึ่งเป็นวัดที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เป็นวัดบนไหนครับผมแต่ที่แน่ๆครับฮู้ว่าเป็นอย่าง วัดตรงนั้นพี่องอาจไม่เคยเข้าพี่องอาจไม่รู้จัก แต่หน้าวัดน่ะมันเขียนเลขที่วัด ไว้ พี่องอาจเห็นเลขวัดน่ะก็คือเลข392 392ครับหางเดียวเม็ดเดียวเลยคือ392 <coughs> นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่องอาจเห็นใน เหมือนกับอาจจะเป็นเหมือนกับเลขที่วัดมากกว่าไหม392อย่าลืมครับอาจจะเป็น362ก็ได้ แต่ว่าแปลกแห้งไหม รถเจ้าของขับอยู่ตลอดแต่ว่าป้ายทะเบียนทำไมไม่เห็น บ่เห็น แล้วก็เณรเต็มรถ ประมาณ 40-50 คน พร้อมใจกันเคาะรถแล้วก็ให้ลง ย่างเข้าไปในวัดแห่งนั้นเลขที่วัดมันคือ392ผมคิดว่ามาไหม อาจจะบ่มากครับเพราะว่ามันเป็นเลขแปลกๆมันเป็นเลขไม่สวยนะไม่สวยเลยแต่504 503 041นี่คือสวยมากนะแต่ถ้า392เนี่ย ตอบเลยว่า สวยไหมไม่รู้ครับสวยไหมไม่รู้แต่ว่าเลขด้วยครับเด้อ เลขรถพี่องอาจเนี่ยแต่ว่าผมจำไม่ผิดนะ เลขของแกเนี่ยมันเป็นเลขรถพ่วงเนาะมันมีลงท้ายด้วย9910สักอย่างเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวแต่ผมไปเบิ่งเดี๋ยวผมจะเขียนลงอีกอย่างหนึ่งอะไรเพราะว่าเณรขึ้นรถเนาะเต็มคันรถเลย แต่ว่าถ้าถามว่าเลขพี่องอาจแกชอบเนี่ยแกบอกว่า แกชอบเลขนะแกชอบเลข0 0นี่คือแกชอบมากแต่ว่าไม่รู้เป็นศูนย์ไหนแหละ แต่ทุกงวดที่ผ่านมาคือ <coughs> แต่แกถูกเลขเนี่ยแกจะชอบถูกเลขติดเลข0งวดนี้แกก็บอกว่าแกก็ชอบเลข0นะแต่ว่าปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่ารถที่ว่าพี่องอาจ ขับไปส่งเณรน่ะ ทำไมถึงไม่มีทะเบียนรถทั้งที่ว่ารถของแกครับปกติก็มีทะเบียนรถตลอดนะแต่งวดนี้ รถทะเบียนรถหายไปใส่คือไม่เห็นทะเบียนรถเลย ก็รอมั้งครับ เลขที่ว่าเณรเมืองเขมรน่ะ เข้าไปในวัดน่ะคือ392หรือ362นะครับส่วนตัวชอบไหม มันก็แปลกนะครับเนาะ39 92หรือ32หรือ362ก็ลองเบิ่งกันนะครับเลขแปลกๆมันอาจจะมาก็ได้ ส่วนตัวเดี๋ยวถ้าเลขพี่องอาจ เกี่ยวกับทะเบียนรถเดี๋ยวผมจะหาให้อีกทีนึง เพราะว่าแกก็ซื้อทะเบียนรถแกแทบจะตลอดเลยมันก็จะมีประเภท เลขส่วนตัวที่แกชอบสินะครับก็ลองเมืองงวดนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่องอาจได้หลายครับที่ว่าเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังแกก็บอกว่าแกเสียดายเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยอีกรอบนึงข่อยฝันได้เด้อข่อยฝันได้อยู่แต่ว่าข่อยมันบ่เข้าตรงๆเนี่ยคือแกก็ยอมรับเนาะว่าแกเคยฝันได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ตรงงวด ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขอยู่แต่ว่ามันไม่ตรงงวดก็คือว่าล่ะ มันไม่สำคัญเพราะว่ามันผ่านมาแล้วเอาตรงที่ล่าสุดนะครับมันสำคัญกว่า16 สิงหาคม 67ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางผมไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน แต่ ที่ผมรู้ครับผมอยากให้ทุกคนถือเลขอยากให้ทุกคนได้แบบได้โชคง่ายๆดี เพราะว่า มันสิเฮ็ดให้เราแบบ มีความสุขได้ไหม ถ้าเราถือเลขครับมันจะทำให้เรามีรอยยิ้มจะทำให้เราแบบคือต่อโอ้อยากกินเนื้อย่างเด้โอ้อยากกินปลาเผาโอ้อยากกินกุ้งเผาเด้สินะประมาณนั้นครับเนาะ โอ้อยากไปย่างโลตัสอยากไปบิ๊กซี่กิน KFC ประมาณนั้นแม่นบ่ครับ โอเคครับทุกอย่างครับถ้าเรามีตังค์ถ้าเราถูกเลขเราก็ต้องมีตังค์เราก็ต้องอยากนู่นอยากนี่เป็นธรรมดาครับ ตอนนี้คือผมก็อยากครับอยากให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะผมถูกทีหลังก็ได้แต่จะให้ทุกคนถูกก่อนขอให้ทุกครับโชคดีกันหมานขอบคุณพี่องอาจหลายๆครับผม